หนุ่มลาวยิ้มหวาน ดีกรีเศรษฐีคนดูกว่า สอง ล้าน โปรไฟล์ Win William หนุ่มลาวยิ้มหวานดีกรีเศรษฐีลาว ถ่ายรูปคู่เบลล่าราณี เรียกว่าถูกจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียว กรณีในโลกออนไลน์ ได้แชร์ภาพของนางเอกสาว เบลล่าราณี ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มหน้าใสยิ้มหวาน ชื่อ Win William ที่ว่ากันว่าเป็นเศรษฐีชาวลาว โดยมีคลิปที่ทั้งคู่กำลังถ่ายภาพคู่กันลงใน TikTok ของฝ่ายชายทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสนใจ ทั้งชมว่าเบลล่าใส่ชุดลาวน่ารักมาก บ้างก็สงสัยว่าฝ่ายชายเป็นใคร และหลายคนก็ชมว่าดูเคมีเข้ากันด้วย ซึ่งคลิปดังกล่าว มีคนเข้าไปดูแล้วกว่า สอง ล้านครั้ง ทั้งนี้เมื่อไปส่องโปรไฟล์ของฝ่ายชาย ก็พบว่าเขาคือ Win William นักธุรกิจชาวลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง มีคนติดตามใน TikTok กว่า เจ็ดแสน ราย และเป็นหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเขาได้มาเจอกับเบลล่าราณี เพราะได้ร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร แอล ดี บี หรือธนาคารพัฒนาลาวนั่นเอง